สวัสดีค่ะครอบครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ผัดผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวยายล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นค่ะ เป็นท่อนนะคะ ใส่เห็ดฟางค่ะผักกาดขาวใส่เห็ดฟางค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูนิดหน่อยนะคะยายหมักค่ะเนื้อหมู แล้วก็จะมีกระเทียมสับนะคะ ทุบค่ะยายทุบเอาไม่ได้สับค่ะ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เปิดเตาแล้วนะคะยายใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ยายกะเอานะคะน้ำมัน กระเทียมนะคะ เดี๋ยวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะให้หอมนะคะ กระเทียมเราเหลืองหอมแล้วนะคะยายใส่หมูลงไปค่ะ ผัดหมูก่อนนะคะ ด้วยเห็ดฟางค่ะ ผัดคลุกเคล้าเลยนะคะ ให้เห็ดฟางนิ่มค่ะ ผักกาดขาวนะคะ ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอย เครื่องปรุงรสยายใช้ไม่เยอะนะคะ 3-4 อย่าง ผงชูรสค่ะ ไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่แค่นี้ก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันผัดไปเลยค่ะ ผัดให้ผักเราสุกแล้วนะคะ ผักเราสุกแล้วนะคะ เนี่ย พอเหี่ยวแล้วก็เหลือนิดเดียวค่ะ ได้จานหนึ่งพอดีค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ยายปิดเตาเลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดผักกาดขาวใส่เห็ดฟางค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทำกินง่ายๆเลยค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ